มาครับพี่น้องครับบักม่วงครับพี่น้องตำส้มครับแดดแดดส้มส้มปูเปรี้ยวครับพี่น้องพร้อมตอนปลาแดกเลดเฟดด้วยพี่น้องครับตู ทุบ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 ดีตำเป๊ะเป๊ะเป๊ะพี่น้องครับ สวัสดีครับมิตรแดนแฟนที่ขึ้นหอดสู้ขู่สุคนครับมาเด้อครับพี่น้องครับบัดนี้ตำส้มตำส้มแก้แดดเล็กๆจักหน่อยครับพี่น้องบัดนี้พร้อมตอนปลาแดกปลาแดกปลากระดีครับพอหน่อยซอยเดิมครับพี่น้องโอ้โหคักแน่ครับพี่น้อง
เว้ย ปลาซอย
โอ้ปลาซอย ปลาซอยครับพี่น้องของพอหน่อยซอยเดิม
ปลากระดีก็มี
ปลากระดีก็มีแจมกันไปเพิ่นว่าเอาครับบักม่วงเจ้าชู้เด้อพี่น้องสีส้มครับคือว่าบ้านเฮาเอิ้นบักม่วงกะล่อนครับพี่น้องทุบทุบทุบดีดีๆซะแล้ววันนี้ ตำบักพริกครับพี่น้องทิ่มบบลงในครกโอ้โหปลาแดกนัวยานัวยาเอาโตใส่พร้อมเฮ้ย
แต่ว่าหน่วยเป็นจังซั่น
มามาพี่น้องมา แซ่บๆมันครับ เพียทุบบ่ได้พี่น้องครับสากทุบเปเปซะเป๊ะเป๊ะเป๊ะในฟ่วงออกข้างทวนทวนทวนปะตะแกรงลงสี
เอิ้นกะทิหน่อยนะ
มาเด้อกะทิน้อยครับมา ดวลกันจักเล็กจักน้อยครับพี่น้องเห็นกะทิน้อยเป็นตะแซ่บแต่แก่เมื่อกันนะกะทิน้อยสำหรับว้าเฮ้ยพาวเวอร์เกิบ มาพี่น้องครับ อืม
ใส่อยู่ไกลเอิ้นเพิ่นมาเอาแน่ล่ะ
โอ้
หลายคัก
เอ้ย ตาบอดลงมือพี่น้องเอ้ย ตาบอดมือตาได้ย่างบ่ได้เขาให้เล่นทำตัวนี้ เพียตอนปลาแดกครับพี่น้อง หืมสีกเลยบ่เนี่ย จดควักออก <laughs> ยัดใส่เลยพี่น้อง อืมผมมาโตรด ยัดใส่เลย เขานี่โบกม่วงมัน อืม คนน้ำตัวเล็กตัวเล็กตัว โอ้ จัง อืม ได้หางพี่น้อง โอ้นี่เขาไปถ่าพอดีมากเลยตัวนึง หาเนี่ยมันงุ่มบบ ตอนประเดี๋ยวพี่น้อง สดชื่น คักแน่พี่น้อง เข้ากันมากับตอนปลาแดก อืมหางขาดก่อน ปวด ข้างในแดงยิ่งขึ้นพี่น้องตอนปลาแดก บึบงัดเขาในโบกไป ส่วนเอาน้ำใส่น้ำ อาปากซื้อกวางเลย จนแก่ส่งว่าท่านไกลตัวพี่น้อง ฟังข่าวกันเด้อมือพี่น้องเลย เห็นมากก็แสดงว่าปกติครับ ตีเลยพี่น้อง จด ปีนออกเบิ้ง ปลาแดกเป็นแล้วเด้อครับเนี่ย ปลาแดกปลาสอย พอหน่อยซอยเดิม นี่มันซอยไหมบ่แม่นพอหน่อยเลยพี่น้อง
ไปหาคนหน่อยเถอะเป็นเราคุยข้าวอยู่
หืม ยำตะเลยเทีย <coughs> โรงแรมบูบ้าไหวไปแล้วพี่น้อง <laughs> สมบักสมเนี่ยสี่หาดเลยครับ หน่อยสุดๆพยายามเอาไปกินครับกำลังดก
อยู่ไกลนะ ที่หุ่นเห็นดิ ที่หุ่นอันนี้หุ่นหุ่นแรกหุ่นที่สองก็ต้อง เป็น
ดกครับพี่น้อง
มือ
สมเป็นสม ตอนปลาแดก
ใหญ่ไว้อยู่ดี คล้ายๆม่วงเราเลย กินมาที่กัน
มันหอมหินตัวบกม่วงเนี่ยม่วงกะล่อน
มันมันก็แซ่บคนละอย่าง
มัน น้ำสูงหวานครับ น้ำดิบต่อยเข้าไป สม
แล้วก็สิว่าแก่แหละ
กินบักม่วงกินสมอะไรพี่น้องมันยังช่วงยังสวะ เป็นยังสีอยากแต่ปลาแดกตอนนี้เนาะ
งมหมด
บ่ได้กินดูเนี่ยละมม
กันไกลบ่
ปานนั้นที่ มันจะได้หาคนบ่เหรอ
มันบ่ปากเนาะมันสิบ่ได้อรรถรส มันสิบ่ได้อรรถรสการกินเราก็ต้อง เราต้องสิกินซั่นล่ะมันจั่งได้ฟีล
แม่ อืม ว่าตัวสีกไปสีกมามันออกหอนหนังขาดซ้ำ ปลาแดก เออ ประเภทปลาแซ่บ หลุมเอาน้ำน้ำครับ ความจุ่มฉ่ำซึมเขาในตอนม่วงๆ อื้อหือ กะทิน้อยกับกะทิน้อยเถอะวะ ว่าขี้แตกก็มันรู้ไป อือหืออืม จด นี่ตอนหนึ่งมา จด อืมเฮ็ดแตก มาเอาไว้อยู่ไปกินได้พี่น้องครับ ดกดก หน่วยกำลังทุบโปทุบโปพอดี อื้อหือ ตอนนี้เป็นจั่งใดมาสีกยกตีกยากแต่ ปลาแดกจะมาแซ่บคักแซ่บเนี่ยที่เขาบอกม่วง แซ่บบ่บันยาบันยั่งเลย โอ้ เทิงเผ็ดเทิงแซ่บคือเศร้ากับบ่ได้ ยังสิแซ่บไปหนาอยู่นี่ไหม อื้อหือ กินบักสมแม่ก็สู่บักม่วงสมอะไรได้อพี่น้องเอ้ย อืม เออ สุดคำบรรยายครับ ต้องสัมผัสโดย ตัวของท่านเองนะพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิแซ่บมันสินัวส่ำใด
สัมผัสที่ใส่
จากมือเขาดำๆกับขาวมาแล้ว ฮะ
โดด
ดู พวกนี้พี่น้องครับ ตอนนี้ไง จดใส่หาดลงไปเลย ไหลอาบสดๆๆๆๆ สีตุ่มๆมาอย่างน้อยยังมันไหลออกหมด ซึมซับเข้าไปใน เนื้อบักม่วงครับอาปากซึมกว้างมาแล้ว ตาบอดลงมือครับ เออมันเป็นอย่างกับหน่วยตาครับคมส้มเนาะ ปั่นเล่งยิ่งนกกระโดดเว้ย นี่ปันนี้กับปลาแดกแต่ชั่วโมงแรก สีตัวนี้ท่านหมดอยู่ โอ้ จังบักสังครับ ฟันเสียงลำลิง ฟันอุ่มๆอยู่ แสบคักอีพ่ออีแม่เอ๋ย เหมือนคำบรรยายครับต้องสัมผัสด้วยพี่น้องเองครับมื้อนี้ ได้มาดีๆครับม่วงกระหล่อนทั้งสิแหละพี่น้อง ปาดขวนออกใส่น้ำเกลือน้อยเด้อพี่น้องครับปาดใส่น้ำเกลือไว้แล้วก็ทุบๆๆๆสิเปให้ในขาวๆมันฟงออกข้างนุ่นทันนุ่นทันพี่น้อง ตำบักพริกดีๆบัดนี้เอาไปยั่วในโคกครับ เอาตอนปลาแดกใส่ใส่น้ำปลาแดกใส่น้ำปูน้ำปลาผงชูรสพี่น้องยั่วใส่ยั่วกัว ให้น้ำมันออกมาครับนี่สอดซีน สดๆน้ำแกมนวลไปน้ำโอ้โห บรรยายบ่ได้ครับ <laughs> ฮะ
ต้องการไปสอบแน่
เอาจะได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับพี่รอบนึงครับพี่เราที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักมันนี่ป้าพี่ป้าน้องครับกินผสมแก่เดี๋ยวจังเล็กจังน้อยครับโอ้โห บรรยายบ่ได้ฟอมตอนปลาแดกครับ ทีมนี้เป็นซ้ำนี่ครับทีมหน้ามาไหมครับโชคดีความสุขครับ สวัสดีครับจิ้วจิ้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
ผมมองฝากพี่น้อง
มาเอาได้พี่น้องนะ อยู่ไกลก็ได้ อยู่ไกลเห็นบ่ได้ไปส่งเลยครับ